ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน พระอุรุเวลกัสสปะเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีบริวารมาก พระอุรุเวลกัสสปะเถระเกิดในตระกูลพราหมณ์กัสสปะโคตร มีน้องชายสองคนชื่อ กัสสปะเหมือนกัน เมื่อเจริญวัยขึ้นมาได้ศึกษาจบไตรเพทคือพระเวทสามอย่าง ซึ่งเป็นคัมภีร์ ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของพราหมณ์ได้แก่ หนึ่ง ฤคเวท หรืออรุพเพท ประมวลบทสวดสรรเสริญเทพเจ้า สอง ยชุรเวท หรือยชุพเพท บทสวดอ้อนวอนในพิธีบูชายัญต่างๆ สาม สามเวท ประมวลบทเพลงขับสำหรับสวดหรือ ร้องเป็นทำนองในพิธีบูชายัญ ต่อมาได้เพิ่มอถัมภเวทหรืออาถัพพเวท อันว่าด้วย อคาถาอาคมทางไสยศาสตร์เข้ามาอีก จึงเป็นสี่เรียกว่าจตุเพ ทางคศาสตร์ กัสสปะพี่ชายคนโตนั้นมีบริวารห้าร้อยคน กัสสปะคนกลางมีบริวาร สามร้อยคน และกัสสปะคนเล็กสุดท้ายมีบริวารสองร้อยคน ช่วงบวชเป็นฤาษีชฎิล ต่อมาทั้งสามพี่น้องมีความเห็นตรงกันว่าลัทธิที่พวกตนนับถืออยู่นั้นไม่มีแก่นสาร จึงพากันออกบวชเป็นฤาษีชฎิล เกล้าผมเซิง บำเพ็ญพรตบูชาไฟตั้งอาสมอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตามลำดับกัน พี่ชายคนโตตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตอนเหนือ ณ ตำบลอุรุเวลา จึงได้ชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะ น้องชายคนกลางตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำถัดไป ณ ตำบลนที จึงได้ชื่อว่า นทีกัสสปะ ส่วนน้องชายคนเล็กตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำ ณ ตำบลขยา จึงได้ชื่อว่าขยากัสสปะ เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว จะจำพรรษาแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในพรรษานั้นมีพระสงฆ์สาวกผู้สำเร็จพระอรหันต์จำนวนหกสิบรูป เมื่อออกพรรษาปวารณาแล้ว พระบรมศาสดาได้ส่งพระสาวกทั้งหกสิบรูปนั้นออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังถิ่นต่างๆ ส่วนพระองค์เองเสด็จไปยังตำบลอุรุเวลากเสนานิคม ในระหว่างทางเสด็จเข้าไปประทับพัก ผ่อนภายใต้ร่มไม้ริมทาง ในไร่ฝ้ายขณะนั้นมีพระราชกุมารสามสิบพระองค์ ผู้ได้นามว่าภัททวัคคีได้ภรรยาไปเที่ยวหาความสุขสำราญในราชอุทยาน ราชกุมารองค์หนึ่งไม่มีภรรยาจึงพาหญิงโสเภณีไปเป็นคู่เที่ยว เมื่อพวกราชกุมาร กำลังเพลิดเพลินสนุกสนานกันอยู่นั้น หญิงโสเภณีได้ได้ขโมยของมีค่าหนีไป ไอ้พวกราชกุมาร ออกติดตาม ตามมาได้พบพระ ผู้มีพระภาคที่ไร่ฝ้ายจึงเข้าไปเฝ้าแล้วกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระองค์เห็นหญิงคนหนึ่งผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่พระเจ้าข้า พวกท่านเห็นว่าการแสวงหาหญิงกับการแสวงหาสิ่งประเสริฐในตนสิ่งไหนจะดีกว่ากัน แสวงหาสิ่งประเสริฐในตนดีกว่าพระเจ้าข้า ถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงนั่งลง ตถาคตจะแสดงธรรมให้ฟัง พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้ฟังจนทั้งหมดได้บรรลุเป็น อริยบุคคลตั้งแต่ ชั้นพระโสดาบัน ถึงชั้นพระสกทาคามี และพระอนาคามี ทุกพระองค์ จากนั้น พระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทให้แล้วส่งไปประกาศพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาเสด็จต่อไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม จึง เสด็จเข้าไปยังสำนักของอุรุเวลกัสสปะ ตรัสขอพักอาศัยสักหนึ่งราตรี แต่อุรุ เวลกัสสปะเห็นว่าเป็นนักบวชต่างลัทธิจึงบ่ายเบี่ยงว่าไม่มีสถานที่ให้พัก พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ธรรมดาว่า โคย่อมเข้าไปสู่ฝูงโค นักบวชก็ย่อมเข้าไปสู่สำนักของนักบวช ถ้าท่านไม่มีความหนักใจตถาคตจะขอพักอาศัยอยู่ในโรงไฟ ซึ่งเป็นที่บูชายัญของท่านนั้น ดูก่อนมหา สมณะเรามิได้หนักใจถ้าท่านจะพักในที่นั่น แต่ว่ามีพญานาคดุร้ายและมีพิษมากอยู่ในโรงไฟนั้น เกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายจึง ถึงชีวิตก็ได้ เมื่ออุรุเวลกัสสปะได้ขัด ไม่ขัดข้อง พระพุทธองค์จึงเสด็จเข้าไปในโรงไฟ ทรงพิจารณาตรวจดูสถานที่อันสมควรแล้วประทับนั่ง สมาธิเจริญกรรมฐาน ฝ่ายพญานาคเห็นผู้แปลกหน้า ผิดกลิ่นเข้ามาในโรงไฟของตนก็โกรธจึงพ่นพิษออกมาเป็นควันไฟ อบอวน ทั่วทั้งโรงไฟหวังจะทำอันตรายให้สิ้นชีวิต แต่พระพุทธองค์ทรงแสดงพุทธานุภาพให้ปรากฏ โดยการบันดาลให้ควันไฟกลับไปสัมผัสเนื้อหนังเอ็นและกระดูกของพญานาคทำให้ฤทธิ์เดชของพญานาคเหือดหายไปบังเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาแทน อุรุเวลกัสสปะ ละลัทธิเดิมในราตรีนั้นพระพุทธองค์ทรงทรมานพญานาคด้วยวิธีต่างๆ ทรงเข้าเตโชกสิณสมาบัติ บันดาลให้เปลวไฟ รุ่งโรจน์ โชตนาการทั่วโรงไฟ เหล่าชฎิลทั้งหลายต่างมองดูด้วยความดีใจว่า พระสมณะคงจะวอดวายในกองเพลิงด้วยพิษของพญานาคอย่างแน่นอนในที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรง ปราบพญานาคจนสิ้นฤทธิ์โดยสิ้นเชิงแล้ว จับเอา ลงไปขดไว้ในบาตร รุ่งเช้าอุรุเวลกัสสปะพาศิษย์ชฎิลมาตรวจดูเมื่อ เป็น เหตุการณ์เช่นนั้นจึงคิดว่า พระสมณะนี้มีอานุภาพมากสามารถปราบพญานาค ให้พ่ายแพ้ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เหมือนเรา คิดดังนี้แล้วจึงยังมิยอมรับนับถือแต่ก็รู้สึกเลื่อมใสในลัทธิปาฏิหาริย์ และนิมนต์ให้พักอยู่ ต่อไป ได้ โดยพวกตนจะเป็นผู้นำอาหารมาถวายทุกวัน วันต่อมาพระพุทธองค์เสด็จไป ประทับที่ชายป่าใกล้ๆอาสมของอุรุเวลกัสสปะนั้นในยามราตรีของ แต่ละคืนได้มีทวยเทพเทวาตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชาทั้งสี่ท้าวโอสีเทวราชและท้าวสหัมบดีพรหม ต่างก็มาเข้าเฝ้าเพื่อฟังพระธรรมเทศนาโดยเปล่งรัศมีแสงสว่างทั่วทั้งไพรสนยังความสงวนสนเท่ให้เกิดแก่อุรุเวลกัสสปะและบริวารเป็นอย่างยิ่ง ครั้นรุ่งเช้าได้กราบทูลถามเหตุที่มาของแสงสว่างนั้นครั้นได้ทราบความ ตลอดจึงรู้สึกศรัทธาเลื่อมใสและดำริอยู่ในใจว่า อานุภาพของพระสมณโคดมนี้ยิ่งใหญ่หาผู้เปรียบมิได้ แม้แต่ เทพยดาทุกชั้นฟ้ายังมาเข้าเฝ้าเพื่อขอฟังธรรม แต่ถึงจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเช่นเรา พระบรมศาสดาทรงพักอยู่ในสำนักของอุรุเวลกัสสปะเป็นเวลาสองเดือน ทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทรมานอุรุเวลกัสสปะชฎิล หลายประการแต่อุรุเวลกัสสปะผู้มีสันดานกระด้าง มีทิฏฐิแรงกล้า ยังถือตนเองว่าเป็นพระอรหันต์อยู่เช่นเดิม พระพุทธองค์ทรงดำริว่าตถาคตจะยัง โมฆะบุรุษชฎิลนี้ให้เกิดความสลดสังเวชดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนกัสสปะตัวท่านมิได้เป็นพระอรหันต์ ทางปฏิบัติของท่านยังห่างไกลต่อการสำเร็จเป็นพระอรหันต์มิใช่ทางมรรคผลอันใดเลย ฉะนั้นท่านจึงถือตนว่าเป็นพระอรหันต์ ท่านลวงตนเองแล้วยังลวงคนอื่น ถ้าท่านรู้สึกสำนึกตัวและปฏิบัติตามคำสอนของเราท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ที่แท้จริงในไม่ช้า อุรุเวลกัสสปะได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วก็รู้สึกสลดใจ ก้มศีรษะลงแทบพระบาท กราบทูลขออุปสมบท พระบรมศาสดาจึงตรัสแก่เธอว่า กัสสปะท่านเป็นอาจารย์เจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่มีบริวารมากกว่าห้าร้อยคน ท่านจงบอกให้บริวารของท่านทราบทั่วกันก่อนตถาคตจึงจะอุปสมบทให้ท่าน อุรุเวลกัสสปะจึงประกาศชักชวนชฎิลบริวารของตนทั้งหมดพากันลอยบริขารดาบสมีเครื่องแต่งผมเป็นชฎา และเครื่องบูชาเพลิงเป็นต้นลงในแม่น้ำแล้วทูลขออุปสมบท พระบรมศาสดาประทานการอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาพร้อมกันทั้งหมด ฝ่ายนทีกัสสปะและขยากัสสปะน้องชายทั้งสองคน ซึ่งตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตอนใต้ลงไปตามลำดับเห็นบริขารของพี่ชายลอยมาตามน้ำทำให้คิดว่าอันตรายคงจะเกิดแก่พี่ชาย ของตนจึงพร้อมด้วยบริวารรีบมาที่สำนักของพี่ชายเห็นพี่ชายอยู่ในเพศพระภิกษุจึงสอบถามได้ความว่า พรหมจรรย์นี้ประเสริฐยิ่งนัก จึงพากันลอยบริขารลงในแม่น้ำแล้วขออุปสมบทด้วย กันทั้งหมด ฟังอาทิตยปริยายสูตร พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ตำบลอุรุเวลา เสนานิคมพอสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้ว จึงเสด็จพร้อมด้วยหมู่ภิกษุชฎิลเหล่านั้นจำนวน หนึ่งพันสาม รูปไปยังตำบลขยาศีสะ และประทับอยู่ณที่นั้น ทรงพิจารณาเห็นอินทรีย์ของภิกษุใหม่แก่กล้าแล้วจึงตรัสเรียกท่านเหล่านั้นมาประชุม พร้อมกันแล้วตรัสพระธรรมเทศนาอาทิตยปริยายสูตร ทรงเปรียบเทียบสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน ดุจเดียวกับไฟ เพื่อให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของพวกเธอที่เคยบูชาไฟมาก่อน ทรงแสดงถึงอายตนะภายในคือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เป็นของร้อน และความรู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ เพราะตาเห็นรูป หรือหูได้ยินเป็นต้นก็เป็นของร้อน ใจความโดยสรุปก็คือ เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายได้สัมผัส และใจกระทบอารมณ์แล้ว ทำให้เกิดความเร่าร้อน ร้อนเพราะราคะ โทสะ และโมหะ เป็นต้น ผู้ได้สดับและรู้เท่าทันกิเลสเหล่านี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งทั้งปวง เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดแล้วจิตก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านั้น ขณะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นั้น ภิกษุชฎิลทั้ง พันสามรูป ทรงกระแสจิตไปตามวาระแห่งพระธรรมเทศนา จิตของพวกเธอก็หลุดพ้นจากกิเลสสาสวะทั้งปวง สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขีณาสพด้วยกันทั้งหมด ตามเสด็จโปรดพระเจ้าพิมพิสาร พระอุรุเวลกัสสปะ เมื่อได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้ช่วยกิจการพระพุทธศาสนาและช่วยแบ่งเบาภาระของพระบรมศาสดาได้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์ใหม่ๆ ได้ติดตามเสด็จพระบรมศาสดาไปสู่เมืองราชคฤห์ พระพุทธองค์ประทับณลัทธิวันสวนตาลหนุ่ม พระเจ้าพิมพิสารทรงรับทราบจึงพร้อมด้วยพราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองมคธจำนวนสิบสองณหุตเสด็จเข้ามาเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วประทับนั่งณที่อันสมควรแก่พระองค์ ส่วนบริวารที่ติดตามมาเหล่านั้นต่างก็แสดงกิริยาอาการต่างๆกันว่า บางพวกก็ถวายบังคม บางพวกก็กราบทูลสนทนา บางพวกก็ประกาศชื่อและตระกูลของตน บางพวกก็นั่งเฉยๆเป็นต้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะคนเหล่านั้นยังไม่แน่ใจว่าระหว่างพระบรมศาสดากับอุรุเวลกัสสปะนั้น ใครเป็นศิษย์ใครเป็นอาจารย์กันแน่ เพราะว่าอุรุเวลกัสสปะก็เป็นเจ้าสำนักใหญ่ มีคนเคารพนับถือมากมายและได้รับยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิตความคิดของคนเหล่านั้นเป็นอย่างดี เพื่อปลดเปลื้องความสงสัยของคนเหล่านั้น จึงตรัสถามพระอุรุเวลกัสสปะว่า กัสสปะ เธออยู่ในอุรุเวลาเสนานิคมมานาน เป็นอาจารย์สั่งสอนชฎิลให้ บำเพ็ญพรตจนสู้ผอม เธอเห็นโทษอะไรหรือจึงเลิกละการบูชานั้นเสีย พระอุรุเวลกัสสปะเมื่อได้ฟังพุทธดำรัสแล้วก็ ทราบถึงพุทธประสงค์ดีจึงน้อมนมัสการกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค การบูชายัญนั้น ล้วนแต่มีความมุ่งหมายเพื่อให้ให้ได้มาซึ่งกามคุณ มีรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นของร้อน บัดนี้ข้าพระองค์ได้รู้ชัดแล้วว่า ความรักใคร่ความพอใจในกามคุณเหล่านั้นเป็นมลทิน ทำใจให้เศร้าหมองก่อให้เกิดกิเลสและความทุกข์จึงละทิ้งการบูชาไฟนั้นเสีย บัดนี้ข้าพระองค์ได้เห็นธรรมอันสงบระงับแล้ว พระเจ้าข้า ครั้นแล้วพระเถระได้ซบศีรษะลงเทพพระบาทของพระพุทธองค์แล้วประกาศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์เป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกของพระองค์ จากกิริยาอาการและถ้อยคำของพระเถระนั้นทำให้บริวารของพระเจ้าพิมพิสารทั้งหมดเหล่านั้นหายสงสัย น้อมจิตลงที่ฟังพระธรรมเทศนา ดังนั้นพระบรมศาสดาจึง ทรงแสดง อนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ให้ฟัง เมื่อจบพระธรรมเทศนาพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยบริวารสิบเอ็ด นหุตตะ ได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนอีกหนึ่งนหุตตะดำรงอยู่ในไตรสรณคมประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ได้รับยกย่องในทางผู้มีบริวารมาก พระอุรุเวลกัสสปะเป็นผู้ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรม อันเป็นธรรมสำหรับผู้ใหญ่ ใช้ปกครองดูแลบริวารให้มีความสุขซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง เมตตา ความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข สอง กรุณา ความสงสารปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สาม มุทิตา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สี่ อุเบกขา ความวางเฉย ไม่ดีใจไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ ด้วยคุณธรรมเหล่านี้ และอีกทั้งรู้จักบำรุงจิตใจบริวารด้วยการสงเคราะห์ด้วยวัตถุสิ่งของ และหลักธรรมะ จึงทำให้ท่านสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจบริวารไว้ได้เป็นที่รักเคารพของบริวาร และก็เป็นพุทธสาวกรูปเดียวที่มีบริวารมากที่สุด พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าพระสาวกทั้งปวงในฝ่ายผู้มีบริวารมาก
พระอุรุเวลกัสสปะ เอตทัคคะบริวารนั้นมากหลาย มีเมตตาเกื้อกูลนั้นมากมาย ธรรมนำใจพรหมวิหารท่านมากมี ชฎิลเหล่าเข้าฟังธรรมนำองค์ไทย สามพันให้ในรูปสรุปที่ อาทิตยปริยายสูตรมี ไฟของที่ร้อนให้ในบูชา อีกทำให้อายตนะปะทะทุกข์ ร้อนในถูกสัมผัสจับเห็นหนา
ตาหูลิ้นจมูกกายใจเวทนา
อารมณ์พากระทบจบร้อนใจ ไฟราคะโทสะโมหะนั้น สติทันเบื่อหน่ายเห็นคลายให้ เห็นปล่อยวางทางกำหนัดไม่ยึดไป จิตหลุดได้พ้นพลันอรหันต์แล